สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับช่องแทนเธอเธอมันเทิงหวยราวไทยและฮานอยนะครับแทนซักซิสรวมหวย อันนี้เป็นคลิปของเลขคงที่นะครับ10หน่วยบนล่างหวยฮานอย VIP นะครับจากวันที่ 17 ที่ผ่านมาถึง 24 เนี่ยเลขมันมีการเปลี่ยนแปลงฮานอย VIP เนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลง ขอโทษนะครับไม่ได้ ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูลนะครับจากวันที่ 17 เดือนที่แล้วนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้มันวันที่ 7 สิงหาคมนะครับขอเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะครับจาก 0361 ถามว่ามันเดินดีไหมมันเดินดีอยู่นะแต่ถ้าจะมันให้เดินดีกว่าก็คือ <coughs> ใช้กลุ่มนี้ขึ้นมาแทนนะครับจาก 0 เปลี่ยนเป็น 4 นะครับใช้ 1364 ขึ้นมาแทนนะครับ ฮานอย VIP เนาะแล้วก็จากวันที่นะครับจากวันที่อันนี้จะเกือบเดือนแล้ว7นะครับเดือน8นะใช้จากวันที่ 7 เดือน 8 ไปถึง 21 เดือน 8 นะครับก็ดูอีก 2 อาทิตย์แล้วกันนะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแอดแทนจะมาอัปเดตข้อมูลให้อ่ะมาดูครับสถิติย้อนหลังนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเลขจาก 03 ใช่ไหม03 อะไรนะเป็น 1346 นะครับเลื่อนไปเรื่อยมาจะปวดหัวนิดนึงนะครับอดทนหน่อย นะจากวันนี้นะครับ 24 นะ งวดต่อมานะครับ082 ครับ49นะ1346 ใช้ 1346 นะครับคงที่เข้า 4 ครับงวดที่ 43 74442 1346 นะครับเข้า 4 งวดที่ 44 ครับ237 27303 1346 นะครับเข้า 3 บนล่าง งวดที่ 45 ครับ060721346 เข้า 6 นะครับ งวดที่40 46 หายอีกแล้ว ไม่เปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนยาวเปลี่ยนไปหน่อยก็ได้46นะครับ65844นะครับ1346เข้า4ล่างนะครับ6 800อันนี้ก็จะเป็น47นะครับ55357นะครับ1346เข้า3ครับงวดที่48ก็จะเป็น83033 1346เข้า3บนล่างนะครับงวดที่49อันนี้นะครับ80611นะครับ1346จะเข้า1กับ6นะครับงวดที่51ครับ61235 1346เข้า13เอาขอโทษเป็น50นะ งวดที่51นะครับ46179 1346เข้า1กับ6 4ไป100นะครับงวดที่52ครับ32111อันนี้เข้า1บนล่างนะครับ3ไป100นะครับงวดที่53นะครับ97374เนาะ1346เข้า3เข้า4นะครับ งวดที่54นะครับ60110อันนี้ <coughs> ข้อมูลน่าจะหายไปวันหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ รับประกันตัวเดิมนะครับ1346นะครับงวดนี้เข้า1นะครับ งวดนี้นะครับ55 เริ่มวันที่ 7 สิงหาคมครับ กับเลขคงที่ชุดใหม่นะครับ 1346 กับหวยฮานอย VIP นะครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลนะไม่ได้อัปเดตเนี่ยมาเกือบ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะครับสำหรับ ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เปลี่ยนแค่ตัวเดียวนะครับจาก 03 ใช่ไหม0316 นะครับ เป็น 1346 นะครับสำหรับฮานอย VIP ครับ